สวัสดีคุณผู้ชมที่หำยานกันทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> คน เฮาสิไปกินมะพร้าว ขึ้นไปเอามะพร้าวมาแก้ม ก่อนที่เราจะได้กิน เราต้องขึ้นต้นมะพร้าวนะ ดูนะ ดูต้นมะพร้าวนะ สูงของมัน ความสูงน่าจะสักประมาณ 150 เมตรได้ ให้ตายเถอะ นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ความสูงกว่า 150 เมตร ทุกคน คุณผู้ชมดูนะ มันจะปีนขึ้นไป เอาแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาได้ 100 เมตรแล้ว โอ้ย 100 เมตรแล้ว ขึ้นไป ดูวิวความสูง 150 เมตรของต้นมะพร้าวก่อน นี่ เห็นอะไรไหม มันบางคน นี่ความสูงกว่า 150 เมตร คุณผู้ชมจะเอาเยอะ
ลูกนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค ได้เวลาบิดครับ วิธีเอามะพร้าวที่ถูกต้องครับ เราต้องบิดมันให้มันขาดครับ โอเค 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 หาแม่มัน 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 โอเค ได้มาแล้ว
อุ้มอยู่นี่แล้ว โอ้ย เห็นไหม แล้ว อุ้มอยู่นี่แล้ว เราก็ทิ้งมันลงไป บึ้ม ตกแล้ว กูก็จะตกแล้ว กูจะตกแล้ว เวรเอ้ย และเราก็ได้มะพร้าวลูกนี้มา เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ นี่ กินไป ทุกคนก็คงเห็นแล้วนะ ว่าลำบากขนาดไหน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย โอ้ เหนื่อย ไปปอกมะพร้าวกินกัน ไป และนี่ก็คือการปอกมะพร้าว ก่อนอื่นต้องใช้มีดอิโต้ก่อนนะ อ่าฮะ เราก็จะฟันไปตรงนี้เลย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ หาแม่มัน หาแม่มัน เฮ้ย เฮ้ย แต่ มีดไม่ทันใจ ใช้ฟันกัดแม่ง ลืมอะไรไปเปล่า เมื่อกี้ตกกองขี้ไก่มานี่ ขี้ไก่จับอยู่ หลังจากได้กะลามะพร้าวมา เราก็ต้องกินมะพร้าว ไม่ใช่กินอย่างนี้ กินอย่างนี้ อันนี้ทิ้ง ทิ้งไป ว่า อร่อยนะ
ต
อนสุดท้าย
ครับ
เช่นเคยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วกู ต้องไปแม่นอันนี้ กินเลยก็